และนี่ก็คือไอเทมที่โกงที่สุดในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า และเดี๋ยวผมนะครับจะมาบอกวิธีหาของชิ้นนี้กัน ไอเทมชิ้นนี้นะครับทุกคนอาจจะคิดว่ามันต้องเป็นปืนไซบอร์กแน่ๆ หรือเกราะแดงแน่ๆ เลื่อยแน่ๆ ไม่ใช่ทั้งหมดนี่เลยนะครับทุกคน แต่มันคือนี่เลยครับน้องๆ โคตรขวานแอดมิน แรงสุดโหดสุดในเกมนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความโหดกัน เริ่มจากลองตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับ ตีทีเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนดูดิ โอ้โห โคตรแรง แรงกว่าเลื่อยไฟฟ้าอีกนะ แรงกว่าขวานแดงมาก ตีหมาป่านะครับก็ตีทีเดียวเท่านั้นนะครับ ดูดิ โอ้โห โคตรแรง damage บอกเลยว่าอาจจะเก้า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 นะครับทุกคน ตีหมาป่าอาฟาก็ทีเดียว ตีประตูไม้ตรงนี้ก็ทีเดียว แล้วมาดูพวกลัทธงลัทธิพวกนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าทีเดียวเท่านั้น โอ้โห ดูดิ damage มันเท่าไหร่กันแน่เนี่ย โอ้โห ทุกคนโคตรแรง นี่เดี๋ยวผมลองไปลง stronghold ดูนะครับ บอกเลยว่าสบายสบายนี่ ตีตัวนาทีเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่แรงที่สุดโกงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับ และไอเทมชิ้นนี้นะครับเราไม่สามารถหา drop ได้ตามปกตินะครับ จะหาได้จากแอดมินนะครับเสกมาให้เราเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนใครนะครับอยากได้ไก่เพชรโหดๆไปใช้นะครับของพร้อมเล่นนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ Choya Shop กันได้เลย กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์